วันที่ 30 มกราคม 2565 การเป็นอริยบุคคลแห่งชีวิต ต้องฝึกฝนทักษะที่ปวงชนต่างมองและฟังซึ่งกันและกัน การมองและฟังในที่นี้มีความหมายแฝงสองชั้น ชั้นที่หนึ่ง เนื่องจากนิสัยของแต่ละคนเป็นเหตุ มีเพียงให้ทุกคนทำงานตามสัญชาตญาณของตน แสดงอุปนิสัย และเป็นตัวของตัวเอง คนเราจึงจะอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีและมีความหมาย สัมผัสได้ถึงชีวิตที่ดีงาม แล้วย้อนคืนสู่กมลสันดานที่เรียบง่าย ชั้นที่สอง คนเราล้วนซาบซึ้งใจกับผู้มีคุณธรรมได้ง่าย จึงใส่ใจมองและฟังพวกเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ และเรียนรู้วิธีการปฏิบัติตน และการเข้าสังคมจากพวกเขา อันที่จริง ทุกคนล้วนเป็นสภาพแวดล้อมของผู้อื่น การทำตนให้ดี คือการให้ทานที่ดีที่สุด คำอำนวยพรอรุณสวัสดิ์ จากอาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 48 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการอำนวยพรปีใหม่ สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคนเราคือการกุมปัจจุบัน คติธรรม บทที่ 48 17 หากคิดแต่เห็นแก่ตัว โลภละโมบ โหดเหี้ยมอำมหิต แม้จะมีโอกาสช่วงเวลาหนึ่ง ก็ไม่อาจยั่งยืนยาวนานได้ ทุกคนล้วนมีชีวิตที่คู่ควรกับความประพฤติที่มีคุณธรรมของตนเท่านั้น มีเพียงการสั่งสมคุณธรรมล้ำลึก จึงจะแลกกับสิริมงคล สมความปรารถนามาได้ ส่งผลให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรือง และแผ่กุศลแก่ประชาชน 18 โรค70%ของมนุษย์ ล้วนเกิดจากจิตใจ ครอบครัวไม่ปรองดอง การดื่มเหล้าสูบบุหรี่ และได้รับสารอาหารมากเกินไป ล้วนทำให้เจ็บป่วยได้ง่าย สำหรับปัญหาสุขภาพ ตนเองใช้ได้ผลกว่าเทพยดาฟ้าดิน หมอที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเอง 19 ชีวิตคนเราคือองค์ประกอบของได้กับเสีย โชคกับภัย ความเป็นกับความตาย ไม่ว่าใครก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงจุดตกต่ำ สิ่งสำคัญที่สุด ท่ามกลางอุปสรรคคือ การคล้อยตามสภาพแวดล้อม สะสมกำลังเงียบๆ เพื่อการลุกขึ้น กฎแห่งความรักนี้มีพลังมาก สามารถดึงดูดภูมิปัญญารวมหมู่ มาอำนวยพร และช่วยเหลือเรา 20 พลังตามธรรมชาติที่เรามีมาแต่กำเนิด เพียงพอที่จะช่วยให้ตนออกจากสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ สรรพสิ่งล้วนกำลังรักษาเรา มีแต่เราเองที่ไม่ยอมปล่อยวางตนเอง การฝึกฝนเต๋าคือการรวบรวมสมาธิ รวมจิตตั้งมั่นให้เป็นหนึ่งเดียว อาศัยการรวบรวมสมาธิ ก่อให้เกิดความก้าวหน้าขั้นพื้นฐาน 21 สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคนเรา คือการกุมปัจจุบัน โอกาสมักมีไว้เพื่อผู้ที่มีความรักอันยิ่งใหญ่ การพร่ำบ่นฟ้าดิน และกล่าวโทษผู้อื่น ไม่มีประโยชน์ การใช้ชีวิตให้รอดไปวันๆ คือการผลาญพลังชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์ ขอเพียงรวบรวมสมาธิไว้ที่ความอยากทำงาน ทุ่มเทพละกำลังไปกับการทำงานจริง และการกำหนดเป้าหมายไว้ที่ทำงานสำเร็จ ท้ายที่สุดจึงสร้างความสำเร็จให้ตนเองได้ อาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ วันที่ 30 มกราคม 2565 เผยแพร่วันที่ 1455